วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ ก้าวแรกของมนุษย์ในอวกาศลึก ท่ามกลางจักรวาลอันเวิ้งว้างมนุษย์เฝ้าฝันถึงการเดินทางออกไปไกลกว่าที่เคยโลกเคยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของอารยธรรมแต่บัดนี้มนุษย์กำลังจะก้าวสู่ห้วงอวกาศลึกที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและความท้าทายนี่คือเรื่องราวของภารกิจแรกที่พามนุษย์ไปยังอวกาศห้วงลึกจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะขยายขอบเขตของเผ่าพันธุ์เรา โครงการสำรวจอวกาศเริ่มต้นขึ้นด้วยความฝันของเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักบินอวกาศพวกเขาทุ่มเทเวลาหลายปีเพื่อสร้างเทคโนโลยีที่สามารถพามนุษย์ไปไกลเกินกว่าระบบสุริยะระบบขับเคลื่อนถูกพัฒนาให้ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากขึ้นการเดินทางที่ยาวไกลต้องอาศัยพลังงานมหาศาลและการคำนวณที่แม่นยำ ยานอวกาศลำแรกที่ออกเดินทางสู่ห้วงอวกาศลึกถูกออกแบบมาให้รองรับสภาพแวดล้อมสุดโหดร้ายของจักรวาลระบบป้องกันรังสีคอสมิกถูกติดตั้งอย่างแน่นหนาลูกเรือได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นเพื่อเผชิญสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดทุกย่างก้าวถูกวางแผนมาอย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่าภารกิจจะประสบความสำเร็จ เมื่อถึงวันออกเดินทางหัวใจของทุกคนในศูนย์ควบคุมเต้นระรัวยานอวกาศค่อยๆถูกส่งขึ้นสู่อวกาศด้วยแรงขับเคลื่อนมหาศาลโลกค่อยๆเล็กลงทุกขณะเมื่อมองจากหน้าต่างของยานเสียงสื่อสารระหว่างนักบินและศูนย์ควบคุมเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกังวลนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อละทิ้งสนามแรงโน้มถ่วงของโลกนักบินอวกาศต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาวะไร้น้ำหนักระบบสนับสนุนชีวิตถูกตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีข้อผิดพลาดเสบียงและออกซิเจนถูกจัดสรรอย่างแม่นยำเพื่อรองรับการเดินทางที่กินเวลานานความเงียบงันของจักรวาลภายนอกย้ำเตือนถึงความโดดเดี่ยวของภารกิจ ระหว่างทางทีมวิศวกรที่ภาคพื้นดินเฝ้าติดตามข้อมูลจากยานอย่างใกล้ชิดพวกเขาวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของอวกาศลึกที่มนุษย์ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ระบบนำทางต้องทำงานอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากอุกกาบาตและรังสีคอสมิกการปรับเส้นทางในอวกาศลึกเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงสุด หลายเดือนผ่านไปนักบินอวกาศเริ่มเผชิญกับผลกระทบของการใช้ชีวิตในอวกาศเป็นเวลานานกล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรงระบบไหลเวียนเลือดเปลี่ยนแปลงจนต้องออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อรักษาสภาพร่างกายสภาวะจิตใจถูกทดสอบอย่างหนักจากความโดดเดี่ยวและระยะทางอันห่างไกลจากบ้านเกิด เมื่อเข้าสู่เขตอวกาศลึกที่ไม่เคยมีมนุษย์ไปถึงมาก่อนระบบเซ็นเซอร์เริ่มตรวจพบปรากฏการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยบันทึกไว้รังสีคอสมิกมีความเข้มข้นกว่าที่คาดการไว้ดาวเคราะห์นอกระบบบางดวงเผยให้เห็นสัญญาณบางอย่างที่กระตุ้นความสนใจของนักวิทยาศาสตร์บนโลกภารกิจนี้อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อจักรวาล หนึ่งในความท้าทายสำคัญของภารกิจคือการสื่อสารข้ามระยะทางที่ไกลมหาศาล สัญญาณจากยานใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึงโลกเทคโนโลยีใหม่ถูกนำมาใช้เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพสูงสุดทีมงานบนโลกต้องวางแผนล่วงหน้าหลายวันเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ยานอวกาศเดินทางผ่านเขตที่เต็มไปด้วยเศษซากอากาศระบบป้องกันทำงานเต็มกำลังเพื่อป้องกันความเสียหายนักบินอวกาศต้องใช้ความสามารถทั้งหมดในการบังคับยานให้ผ่านอุปสรรคอันตรายแม้จะมีเทคโนโลยีช่วยเหลือแต่ปัจจัยที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ทำให้ทุกช่วงเวลาคือความเสี่ยง ในที่สุดนักบินอวกาศก็เดินทางถึงจุดหมายที่กำหนดพวกเขาทำการสำรวจดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลโพ้นเก็บตัวอย่างดินและชั้นบรรยากาศเพื่อนำกลับไปศึกษาสภาพแวดล้อมที่ไม่เคยถูกสำรวจมาก่อนให้ข้อมูลอันล้ำค่าต่ออนาคตของการตั้งถิ่นฐานนอกโลก ผลการวิเคราะห์พบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีองค์ประกอบที่อาจสนับสนุนชีวิตรูปแบบของน้ำแข็งใต้ผิวดินสร้างความตื่นเต้นให้กับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลที่ได้รับจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก ทีมสำรวจทำงานแข่งกับเวลาเพราะพลังงานและทรัพยากรของยานอวกาศมีจำกัดการคำนวณเวลาสำหรับเดินทางกลับถูกกำหนดอย่างแม่นยำเพื่อให้มั่นใจว่ายานจะสามารถเดินทางกลับสู่โลกได้อย่างปลอดภัย เมื่อตรวจสอบทุกระบบพร้อมแล้วยานเริ่มออกเดินทางกลับมนุษย์ได้ทิ้งร่องรอยแรกในห้วงอวกาศลึกเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณแห่งการสำรวจของเผ่าพันธุ์เรา การเดินทางกลับเต็มไปด้วยความกดดันการคำนวณเส้นทางต้องแม่นยำเพื่อให้แน่ใจว่ายานจะกลับเข้าสู่ระบบสุริยะโดยปลอดภัยนักบินอวกาศยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายทางกายภาพและจิตใจจนถึงวินาทีสุดท้าย หลังจากหลายปีของการเดินทางยานกลับเข้าสู่บรรยากาศโลกท่ามกลางเสียงเชียร์ของทีมงานและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกการเดินทางครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองไปได้ ก้าวแรกสู่ห้วงอวกาศลึกเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสำรวจที่ไม่มีที่สิ้นสุดเราได้เรียนรู้ว่าจักรวาลกว้างใหญ่เพียงใดและความเป็นไปได้ใหม่ๆรออยู่ข้างงอหน้าความสำเร็จนี้เป็นหลักฐานของอนาคตที่มนุษย์จะก้าวไปไกลกว่าที่เคยความฝันในการเดินทางสู่ดวงดาวไม่ใช่เพียงนิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไปแต่มันคืออนาคตที่เรากำลังสร้างขึ้น